สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาพิจิกนะฮะ เป็นการทำนายดาวจร ของเดือนพฤศจิกายนนะครับและดาวที่สมผุดในกระดานนี้ สมผุดณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ พิจิกเนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวอังคารทีนี้อังคารอยู่แถวเนี้ยนานแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาอยู่นะเขาเดินราศีละสี่สิบห้าวันก็จริงแต่อยู่ตรงเนี้ยเกินแล้ว เพราะอะไร เพราะช่วงนี้อังคาร เดิน หน้าเดินถอยหลังอะไรที่ว่าอยู่ในช่วงของพักมนเสิร์ตก็ว่าได้ตอนนี้พักพักคือถอยหลัง นะฮะพักคือถอยหลังก็แสดงว่า เขากำลังเดินหน้าจากมิถุนจะสู่กรกฎไม่ฮะไม่ไปกรกฎฮะหยุด แล้วก็เดินถอยหลังกลับไปที่พฤษภทีนี้ อ่ะตอนนี้เขาอยู่มิถุนก่อน อยู่ที่มิถุนเนี่ย มิถุนคือเรือนอะไร เรือนมรณะ ระวังเจ็บป่วยไหมมรณะระวังเจ็บป่วยครับ ระวังเจ็บป่วยครับนะฮะอ้าวแล้วมรณะยังมียังไงอะไรอีก มรณะเนี่ยหมายถึงมรดก หมายถึงทางไกลก็ได้ นะฮะ ทีนี้ มรดกมีหลายอย่างเช่นมรดกทางสายเลือด คุณช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับมรดกทางสายเลือดก็ได้ อ่านะฮะทางสายเลือดก็ได้ หรือ มรดก ที่มาจากอย่างอื่นเช่น คุณกำลังจะเปิดกิจการ จะไปดูออฟฟิศใหม่จะไปดูทำเลเปิดร้านใหม่ จะไปดูที่ดินเพื่อสร้างอะไรใหม่ๆ อันนั้นคือ มรดกเหมือนกันเป็นมรดกของคนอื่นไงของของเขาเขาไม่เอาแล้วคุณไปติดต่อขอเอามานั่นก็เป็นมรดกเหมือนกันนะฮะเป็นมรดกเหมือนกัน คุณเนี่ยจะไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ นะฮะ ในช่วงนี้ อาจจะไม่ช่วงนี้ก็ได้อาจจะเป็นมาแล้วก็ได้บางคนเพราะว่าอย่างที่บอกอังคารไม่ได้เพิ่งอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นมาแล้วก็ได้ นะฮะพอเป็นถึงจุดนี้ วันที่สิบหกพฤศจิกายนอังคารจะถอยหลังไปอยู่ที่ราศีพฤษภ อังคาร จะไปอยู่ในภพปัตตนิ คู่ครอง คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา คุณจะต้องไปร่วมกับเขาเนี่ย นะช่วงหลังสิบหกพฤศจิกาเนี่ยคุณจะต้องไปร่วม กับเขาเนี่ยถ้าไม่ไปร่วมกับคู่ครองทำอะไรเกี่ยวกับมรดกก็ไปร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในกรณีที่ทำการค้าเนี่ย นะสมมุติว่า ได้มรดกทางสายมรดกทางสายเลือดคุณอาจจะ กับแฟนคุณเนี่ยไปร่วมกันทำ <coughs> นะฮะแต่ถ้าเป็นการค้าเนี่ยคุณกับแฟนหรืออาจจะทั้งคุณทั้งแฟนคุณ รวมทั้งคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถ้ามี ร่วมกันทำตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะปัตตานีเนี่ยมันทายอย่างนี้จะให้ชี้ไปว่าเป็นแฟนเป็นคู่สัญญาอย่างเดียวไม่ได้ใช้คำว่าปัตตานิก็คืออาจจะเป็นทั้งแฟนทั้งคู่สัญญาหรืออาจคู่สัญญาอย่างเดียวหรืออาจแฟนอย่างเดียวมันได้ทั้งนั้นแต่มั่นใจว่าน่าจะคุณเนี่ย น่าจะไปร่วมกับเขาเนี่ยที่ว่าปัตตานีเนี่ยกระทำอะไรเกี่ยวกับมรดกนะกระทำอะไรเกี่ยวกับมรดก แล้วมรดกไปไหน มรดกคือดาวพุธ มาที่ราศีตุลภพสิบสอง นะฮะ วินาศหมายถึงอะไรภพสิบสองที่วินาศ เสียหายก็วินาศ ต่างถิ่นแดนไกลก็วินาศ เบื้องลึกเก็บซ่อนเร้นเอาไว้ก็ได้ เบื้องหลังก็ได้นะฮะ ทีนี้ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะทายว่า ไอ การกระทำของคุณเนี่ยไปทำไปร่วมกับปัตตานีกระทำอะไรที่เกี่ยวกับมรดกเนี่ย อาจจะเป็นการกระทำอะไรอยู่เบื้องหลังไหมหรืออาจจะกระทำอะไรที่ มรดกชิ้นนี้มันอยู่ทางไกลก็ได้หรือ ไอ้เบื้องหลังไอ้ที่นี้อาจจะเป็น งานที่สองก็ได้หรืองานเสริมก็ได้หรืออีกงานหนึ่งที่คุณกำลังจะทำก็ได้เพราะว่ามันเป็นเบื้องหลังไง นะฮะเราทำงานอยู่แล้วอันเนี้ย กำลังจะทำอีกแบบกำลังจะทำ อีกอันหนึ่งอีกชิ้นงานหนึ่งอ่าก็เป็นเขาเรียกว่าวินาศได้เหมือนกันเบื้องหลังได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ พุธเนี่ยยังมาจากราศีกันด้วย คืออะไรฮะลาภะ ไอสิ่งที่คุณจะไปทำอ่ะ นะฮะ ที่ทำอยู่เบื้องหลังเนี่ยหรือทำทางไกลเนี่ย มันได้ลาภได้ผลไง มันได้ลาภได้ผลไงเนี่ยมันได้ลาภได้ผลเนี่ย นะแสดงว่าสิ่งที่จะไปทำเนี่ย ดี นะฮะสิ่งที่ไปทำเนี่ยดี นะฮะดีไหมดีนะฮะ คืออย่างนี้ครับ ในราศีตุลเนี่ยยังมีดาวอีกสององค์ก็คืออาทิตย์ศุกร์ ผมจะอธิบายดาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะมาสรุปกันว่ามันเป็นยังไงอีกครั้งหนึ่งในท้ายท้ายคลิปนะฮะ เพราะเราต้องไล่ดาวทีละดวงทีละดวงทีละดวงไปก่อน นะฮะแล้วค่อยมาสรุปว่าเอ๊ะจริงๆมันดีจริงๆมันร้ายหรืออะไรยังไงค่อยว่ากันตอนนี้เอาดาวเอาเรือนไปคุยกันก่อน อาทิตย์เนี่ยมาจากภพการงาน นะ แน่ๆเลยการกระทำแสดงยันยืนยันเลยอาทิตย์อยู่ตรงนี้ คุณทำแน่ๆสิ่งนี้ นะฮะ ราศีพิจิกผมว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณต้องยุ่งวุ่นวายทำอะไรเกี่ยวกับไปร่วมมือกับปัตตานีคุณน่ะคู่ครองคู่สูตรคู่สัญญาคุณเนี่ย กระทำอะไรที่เกี่ยวกับมรดกแน่ๆเลย แล้วมันได้รับได้ผล เนี่ยการกระทำมาแล้วแสดงว่า ยืนยันอีกอย่างว่าทำแน่ๆเพราะกรรมะมาแล้ว ทำแน่ๆ เหนือสิ่งอื่นใด ดาวศุกร์เจ้าเรือนราศีตุลอยู่ตรงนี้ด้วย เกษตร แน่ๆเลยทีนี้เขาเป็นเกษตรด้วยยืนยันนั่งยันนอนยันอีกทีหนึ่งดาวดาวศุกร์บอกว่าศุกร์บอกว่าฉันมายืนยันด้วย <laughs> ฉันมายืนยันด้วยคน ทำแน่ๆดูดูแล้วทำแน่ๆทำแน่ๆเกี่ยวกับ มรดกได้ลาภได้ผลเนี่ยการกระทำก็อยู่เนี้ย แน่นอนอ่าพักไว้ก่อน มาดู เสาร์พฤหัสราหูกันอ่า ราหูมาจากอะไร นะราหูมาจากอะไรราหูมาจากพันธุครับ พ่อแม่ บ้าน ที่ดิน รถยนต์นี่คือพันธุหนึ่งในนี้ ไปสถิตที่ราศีเมษพบอะไรฮะพบอาริ พันธุเกิดปัญหา พันธุเกิดปัญหา เริ่มเข้าเขาหรือยังเอ่ยเริ่มเข้าเขาหรือยังเอ่ยนะฮะพันธุเกิดปัญหา พันธุคือบ้านที่ดินรถยนต์ นะไอ้คำว่าบ้านเนี่ย จะตี อาคารโรงงาน โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ต่างๆพันธุนะ นะฮะ ห้องเช่าร้านค้า จะเล็กจะใหญ่ไม่สนละออฟฟิศ พันธุนะ สิ่งนั้นน่ะเกิดปัญหา นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว ยืนยันแล้วราหูมายืนยันแล้วผมมายืนยันอีกคนว่าคุณได้ทำแน่เพราะอะไร พันธุเกิดปัญหา ฉันก็เลยต้องไปติดต่อ ทำไปไปร่วมกับคู่ครองคู่สวยคู่สัญญาเนี่ยกระทำในเรื่องนั้น นะฮะ ปัญหาในที่นี้ไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาอย่างเดียวหมายถึงว่าคุณสมมติว่าอ่ะคุณไปดูร้านร้านหนึ่ง พอดูเสร็จแล้ว คุณก็ต้องดำเนินการทำนู่นทำนี่นั่นแหละเป็นการแก้ปัญหาเช่นเดินเอกสารก็นั่นแหละคือการแก้ปัญหา อลิละนั่นแหละอลิ นะอย่าไปตีให้มันรุนแรงหรือบางทีอะอะไรรุนแรงก็อย่าไปตีให้เบามันมีเกณฑ์เกณฑ์บอกอยู่บ้างนะแต่อันเนี้ย การเดินเอกสารการอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเงี้ย นั่นก็คืออลิคือต้องไปทำต้องไปทำแล้ว อาจจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเดือนนี้น่าจะทำแน่ๆแหละ บางคนอาจไม่ต้องรอพฤศจิกานะครับ เพราะดาวสามองค์เนี้ยอยู่มาตั้งแต่ อย่างอาทิตย์เนี่ยมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมแล้ว นะสักยี่สิบตุลาเนี่ยดาวเหล่านี้มาแล้ว นะ บางทีผมทายไปเนี่ยไม่ได้ทายล่วงหน้า ไม่ได้คือผมทายวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยวันเนี้ย ยังไม่ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ย บางทีบางคนทำไปแล้วเพราะอะไรดาวสามองค์เนี้ยเขามาอยู่ตรงนี้ตั้งก่อนที่ผมทำนายแล้ว อาจมีการกระทำไปแล้วก็ได้หรือบางคน อาจจะเริ่มจากกระทำก็ได้นะฮะประมาณอย่างนี้แต่พันธุมีปัญหาแล้ว คุณต้องไปแก้ไขแล้ว นะฮะการเดินเอกสารก็คือการแก้ไขเหมือนกันนะ นะฮะ นะฮะเป็นอย่างนี้ทีนี้พิจิกเนี่ยการเงินคุณเป็นใครธนูคือการเงินพระรหัสพระรหัสไปไหนไปอยู่ราศีมีน ภพปัด ปุตตะไม่ใช่ไป ไปอยู่ราศีมีนภพปุตตะ ปุตตะคืออะไรบุตร บริวาร การลงทุนใหม่ๆ ความเสี่ยง ความรัก อะไรใหม่ๆนะฮะการเงินคุณเนี่ยฮะที่คุณ เนี่ยเริ่มเริ่มเข้าเขาอย่างตัวคุณน่ะไปยุ่งกับมรณะ ก็คืออาจจะไปยุ่งอะไรของเก่าๆของคนอื่นเนี่ยนะไปร่วมกับคู่ครองคู่สู่คู่สัญญาคุณเนี่ยนะเกิดการกระทำแน่ๆนะฮะไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพันธุ แล้วดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรด้วย มีการลงทุนใหม่ๆไหมเป็นการลงทุนใหม่ๆใช่หรือเปล่าเพราะว่าปุตตะคือการลงทุนด้วย มีแล้วก็เป็นการลงทุนที่ใหม่ๆซะด้วยสิมีการลงทุนอะไรใหม่ๆใช่ไหมเอ่ยเดือนช่วงนี้ใช้คำว่าช่วงนี้ดีกว่าบางคนอาจจะกระทำตั้งแต่ปลายตุลาแล้ว นะฮะบางคนอาจจะมาเพิ่งจะกระทำเดือนพฤศจิกาก็ได้ นะฮะแต่แถวๆนี้ เริ่มมีการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม คุณอาจจะมีหุ้นส่วนหรือไม่มีหุ้นส่วนอาจจะร่วมกับ แฟนก็ได้ในการกระทำครั้งนี้ก็ได้ นะฮะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้มังกรน่ะเสา เสาคือสหัชชะ สหัชชะเป็นเกษตร สหัชชะคือการติดต่อ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคม เป็นเกษตร นะฮะเป็นเกษตร อาจจะมีการเข้าสังคมในช่วงนี้ก็ได้แต่ดาวเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะไม่ได้ไม่ได้เพิ่งอยู่วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่มาเป็นปีแล้วด้วยนะฮะ ก็ไม่ค่อยอยากจะทายอะไรอ้าวทำไมไม่ค่อยอยากทายไม่มีใครมาเล็งเขางา ไม่มีใครมากุมเขางา นะฮะ บางครั้งบางคราดาวอยู่อย่างนี้นะฮะ อาจจะให้ผลน้อยหน่อยเพราะไม่มีอะไรมา spark เขาไง นะฮะไม่มีอะไรมา spark เขา นะฮะอ้าวแล้วราหูเดี๋ยวคุยกันต้องคุยแน่ราหูเล็งเนี่ยจะจะเนี่ย หนึ่งสองสามเดี๋ยวคุยกันทีละองค์เลยต้องมีเรื่องคุยต้องมีเรื่องคุยทีนี้เสาไม่มีใครกุมไม่มีใครเล็ง นะ สหัชชะ สังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครไปยุ่งก็ยังแสดงว่าช่วงนี้ยังไม่ไปยุ่งกับเธอนะอ่าเสาเธอก็จอดรออยู่ตรงนี้ก่อน ประมาณนี้นะฮะ แสดงว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสรุปเอานี้ก่อน ทีนี้ในช่วงประมาณแถวแถว หลังวันที่ยี่สิบก็ได้อ่ะตีไปหลังยี่สิบ ตุลานะฮะ มาแถวแถวกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย อาทิตย์พุธศุกร์จะผ่านหน้าราหูกันทยอยผ่านเลยความเร็วไม่เท่ากันนะฮะพุธเร็วสุดนะฮะศุกร์รองลงมาอาทิตย์ช้าสุดนะฮะ เอาพุธก่อน พุธเป็นอะไรพุธเป็นลาภผล นะฮะลาภผลเดินผ่านหน้าราหูนะฮะ เขาเป็นคู่ศัตรูกัน นะฮะ ทำให้ช่วงนี้ราหูมาจากอะไรราหูมาจากพันธุไงบ้านที่ดินรถยนต์ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคานตามกันมาก็ได้อ่านี่คือพันธุนะ ลาภผล เดินผ่านหน้าพันธุ ช่วงนี้อาจจะมีการเสียหายเรื่องของลาภผลเพื่อให้พันธุก็ได้ มีความเสียหายเรื่องของลาภผล ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านที่ดินรถยนต์ก็ได้ นะฮะ อาจมีปากเสียงกับทางบ้านก็ได้ นะ อาจมีปากเสียงกับทางบ้านก็ได้ นะครับผมนะฮะอาพุธผ่านไป อาทิตย์เป็นการงาน นะฮะ ราหูมีหน้าที่อะไรเอ่ยราหูมีหน้าที่ ดับอาทิตย์ครับและ และ และราหูก็ดับจริงๆด้วย คือ อันนี้ เดี๋ยวนะครับเขียนหน่อยขอเขียนหน่อยเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้โลก นะฮะ อันนี้โลก แสงอาทิตย์ส่องโลกโลกสว่าง ดาวจันทร์เดินตึ๊ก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 วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมจันทร์อยู่ตรงนี้ปึก อาทิตย์ส่องแสงให้โลกอยู่ดีๆจันทร์มาบังซะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลา จันทร์มาบังซะ ทำให้เงาของโลก ไปโดนจันทร์แทนเงาของจันทร์บังโลกละทีนี้โลกก็มืด เรายืนอยู่บนโลกมองอาทิตย์ก็ไม่เห็นเพราะจันทร์มาบัง นะฮะ ทางโหราศาสตร์เราก็ว่าอาทิตย์ดับทางคือจริงๆอาทิตย์ก็ดับจริงๆแหละทางโหราศาสตร์ถือว่าอาทิตย์เสียหายนะฮะ ช่วง ปลายเดือนตุลาถึง อ่าตั้งแต่เอางี้ก็ได้ประมาณยี่สิบตุลาถึงสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย เขายังถือว่าอาทิตย์ดับอยู่ อาทิตย์เป็นการงาน อาจลัคนาพิจิกอาจเกิดความเสียหายด้านการงานขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ อาจเกิดความเสียหายเรื่องของการงานขึ้นได้นะครับราศีพิจิก เดี๋ยวพ้นไปแล้ว อันนี้เป็นจรพ้นไปแล้วก็แล้วไปเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ อันนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ การที่อาทิตย์ดับครั้งนี้ เงาดำเขาเนี่ย มาผ่านตั้งแต่ อินเดียปากีสถาน ไปยังยุโรป มีอียงอียิปต์เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ทางนั้นอ่ะเขาจะเห็นว่าอาทิตย์ดับแต่ทางบ้านเราอ่ะไม่เห็นหรอก เพราะเงาดำไม่ได้ผ่านประเทศไทยและเกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นอาทิตย์จะตกลำมาล่อแล้ว ก็เลยไม่เห็น นะยังไงก็ไม่เห็นเพราะว่า เงาดำไม่ได้ผ่านประเทศไทยแต่วันนั้นสุริยคราสก็แสดงว่าทางโหราศาสตร์ถือว่า ก็ไม่น่ารุนแรงนะ เพราะเงาดำไม่ไม่ได้มาผ่านโดยตรงอ่ะเออแต่เกิดคลาดก็คือเกิดคลาด อาจจะมีการเสียหายการงานสำหรับราศีพิจิกเกิดขึ้นได้แถวแถวยี่สิบตุลาถึงสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยแถวแถวนั้นอ่ะอาจเกิดความเสียหายเกี่ยวกับการงาน ให้ระแวดระวังไว้สักหน่อยหนึ่งนะอืม นะฮะ ทีนี้ ดาวศุกร์กับราหูเนี่ย คู่เนี้ย ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ นะก็ไม่ได้อะไรมากมาย ศุกร์ก็ไม่ได้เสียหายราหูเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยมีอะไรก็ประมาณนี้นะ มีการติดต่อลงทุนเพิ่มเติมอะไรของราศีพิจิกในเดือนนี้ ประมาณนี้แหละนะมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับลงทุนเพิ่มเติมอยู่แถวๆนี้ราศีพิจิก และราศีพิจิกทุกคนเป็นแบบนี้ไหม เป็นไปไม่ได้อ้าวแล้วทายมาทำไมเป็นไปไม่ได้ มันมีเหตุผลอยู่ฟังหน่อยนึง คืออย่างนี้ผมทำนายดาว ดาวจร แต่การทำนายจริง มันต้องมีทักษะประกอบ นะฮะอ่ะ เรามาลองลงทักษะกันไหมเออเราเรามาลงลงทักษะกันดูไหมนะฮะ ทีนี้เรามาลงทักษะกันดู ว่าอ่ะเมื่อกี้ผมทายอะไรไว้บ้าง ผมทายเอาดาวอังคารแล้วกันตัวท่านเนี่ย สมมุติสมมุติ สมมุติว่าผมเมื่อกี้ผมบอกว่าท่านเนี่ยจะติดต่ออะไรเกี่ยวมรดกใช่ไหมอ่าผมทายเฉยๆไว้อย่างนั้น ลองลงทักษะว่าสมมุติว่าปีนี้อังคารคุณเนี่ยเป็นกาลกินีบ้างล่ะ ตัวเองเป็นกาลีอ่ะ สิ่งที่จะไปทำเนี่ยติดต่อเนี่ย อาจจะเป็นมรดกแบบไม่ดีก็ได้ อ่า แบบไหนล่ะมรดกไม่ดี คือมรดกมันต้องเสียใจก่อนไหมอ่ะถึงจะได้มา นั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งของกาลีด้วยเหมือนกัน เข้าใจไหมเข้าใจนะโอเคไม่ต้องบอกลึกกว่านั้นนะเข้าใจนะผมคิดว่าเข้าใจแหละ นะฮะหรือ ไปติดต่อ เกี่ยวกับมรดกเนี่ย ติดขัดตลอด ติดขัดตลอด เนี่ย อ่ะทีนี้เป็นสีสีคือสิริมงคลบ้างอังคารเป็นสิริมงคลบ้างไปติดต่อมรดก ราบลื่น มรดกชิ้นเนี้ย คุณพ่อบอกเอ้ลูกเอ้ยพ่อแก่แล้ว มีที่อยู่เท่านั้นแปลง เอาไปลูกไป เผลอๆพ่อออกค่าโอนให้อีกอะไรประมาณนี้เป็นสีไงเป็นสีไงยิ้มนี่ประมาณเนี้ยหรือ ไปติดต่อมรดกของคนอื่นอย่างที่บอกอะไปเซ้งไปดูออฟฟิศอะไรอะอะไรทำนั้นอะ ทำเลดีดี เจ้าของก็ไม่มีเงื่อนไขมากมายนะ ค่าเช่าก็เป็นธรรมเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นสีมักจะเกิดสิริมงคลสิริมงคลขึ้นในเรื่องนั้นๆเนี่ย เนี่ย ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นนะ อังคารเมื่อกี้ทายอยู่โดดๆใส่กาลีไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งใส่สีไปก็เป็นอีกคือมันเรื่องนี้แหละ มันเรื่องนี้แหละไม่ได้พายเรื่องอื่นทายเรื่องนี้แหละ แต่มันเรื่องนี้ไม่ค่อยดีเลยนะมันเรื่องนี้ดีจังเลย นี่คือสีกับกาลีเห็นไหมดวงอื่นก็เหมือนกัน เนี่ยลองราหูเป็นกาลีสิ เมื่อกี้บอกว่าดาวศุกร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรทีนี้มีแล้ว ราหูเป็นกาลีศุกร์อยู่เนี้ย ระวังงานนี้โดนหลอกอะไรบางอย่าง ระวังงานนี้จะโดนหลอกอะไรบางอย่าง ให้ไว้แค่นี้ประมาณนี้ อ่ะ ทายทักษะเสร็จแล้ว ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบเพราะอะไรคุณเกิดมาเนี่ย คุณมีดาวเดิมอยู่ด้วยนะอย่าลืมไม่ใช่คุณชีวิตคุณมีแค่ดาวจร ดาวจรมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แต่ดาวเดิมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นทั้งตลอดชีวิต นะฮะณวันที่คุณเกิดถ่ายรูปไปเลยแชะ ดาวอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นและใช้ชั่วชีวิตด้วย นะฮะ ทักษะว่ามันจะเปลี่ยนมันจะดีร้ายอย่างไร ก็สำคัญอยู่แล้ว แต่สำคัญกว่าทักษะอีกคือดาวเดิมอันนี้เหนือกว่าเยอะเลยเหนือกว่าเยอะเลย เหนือกว่ามากๆด้วยอย่างเช่นพระเสาร์อยู่ตรงเนี้ยสหัชชะเป็นเกษตรเมื่อกี้อาจารย์ไม่ทายใช่ผมก็บอกแล้วไม่มีอะไรมากุมไม่มีอะไรมาเลง ลองเป็นคือจรเนี่ยมากุมมาเลงเนี่ยก็เกิดขึ้นเรื่องเรื่องเกิดขึ้นณช่วงเวลาที่จรมาดาวเดือนมาก็เดือนนึงก็ผ่านไปแต่ถ้าลองเนี่ยเสาอยู่ตรงเนี้ยลองใครมีที่กรกฎอ้าวง่ายๆลองที่กรกฎ อ่า มีดาวศุกร์อยู่ดิอ่ะ หรือที่มังกรมีดาวศุกร์อยู่สิ ศุกร์เป็นอะไรครับ นะฮะ ศุกร์เป็นปัตตนิ นะ ทายทายเลยถ้าศุกร์สมมุติว่าเดิมมีศุกร์อยู่มังกรกับกรกฎและเสาจรอยู่ตรงเนี้ย ให้ระวังเรื่องคู่ครองให้ดี จะผิดใจกับคู่ครองจะผิดหวังเรื่องคู่ครอง จะอกหักเรื่องคู่ครอง ให้ระวังให้มั่นเลย นี่ยังไม่ลงทักษะเลยนะ อันนี้ยังไม่ลงทักษะเลยนะ เห็นป่ะดาวเดิมเนี่ย ใส่ทักษะไปอ่ะก็บวกไปสิลบไปสินั่นแหละ นั่นแหละ นะแค่ดาวเดิมดาวเดิมสำคัญกว่าทักษะ สำคัญกว่ามาก มากๆด้วย ดาวเดิมนี่แหละ เพราะว่าจรมาเจอเดิมถ้าดีฉันดีด้วยอ่าเป็นคู่มิตรน่ะ นะ ฉันเป็นคู่มิตรอ่ะดีดีด้วย แล้วถ้าสมมุติว่าอ่ะ จรสมมุตินะมันอีกนานมากอ่ะสมมติว่าอ่ะราหูมาเจออ่ะเดิมราหูอยู่แถวเนี้ยพอเสามาจ๊ะเอ๋ ราหูเนี่ยมาจากพันธุ อาจได้เขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจได้อะไรเขาเรียกว่าอาจได้พันธุใหม่ๆเลยนะ เอออาจได้อยู่ในสังคมที่ดีอ่ะ อ่า นะฮะประมาณนี้เลย นะอาจได้สังคมที่ดี นะฮะ เพราะคู่มิตรไม่ทำร้ายกันไง คู่มิตรไม่ทำร้ายกันไงนะฮะคู่มิตรไม่ทำร้ายกันประมาณอย่างนี้เลยนะฮะหรือใส่ทักษะเข้าไปเพื่อให้กระจ่างว่าแน่นะเออ ถ้าเกิดว่าเป็นกาลีก็ พันธุเจอกาลีครอบงำ ให้ระวัง สังคมรอบข้างจะนินทาว่าร้ายเอาได้นะ <laughs> ประมาณอะไรอย่างเงี้ยอะข้างบ้านนินทาอะไรอะเออเจอคุณป้าข้างบ้านเขาให้เออจะระวังเจออย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยใส่ทักษะมันก็จะละเอียดขึ้นประมาณเนี้ยนะฮะอ่ะสรุปกันว่า ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยหรือบางคนก็อาจจะกระทำไปแล้วตั้งแต่กลางเดือนตุลาแล้ว มีการกระทำอะไรร่วมกับคู่ครองคู่สูตรคู่สัญญาในเรื่องเกี่ยวกับมรดกหรือเป็นธุรกิจก็เกี่ยวกับ อ่าออฟฟิศสถานที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้นนะฮะแต่ทำแล้วเนี่ย ครั้งเนี้ยจะ ได้ลาภได้ผลด้วยนะ และคิดว่าได้กระทำแน่ๆล่ะ เพราะว่าการงานเขามาแล้วคิดว่าเป็นช่วงดีที่จะที่จะทำอ่ะและคิดว่าคุณน่าจะทำด้วย เพราะว่าเขามาอย่างนี้แหละนะฮะดูทักษะกันเอา สอนไว้แล้วในคลิปมี ดูสิอะไรเป็นสีอะไรเป็นกาอะไรกินีมันอยู่อย่างไงนะนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับผมลองดูกันถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับผม